ฮัลโหลค่ะทุกคน แล้วก็มีอยู่ในช่องดูดีมนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมา reaction นะคะ น่าจะเป็น EP 5 หรือ 6 ก็ไม่รู้นะคะทุกคน แต่ว่าก็ไปรอดูกันนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะทุกคนคือ BT เอ้ย Blackpink นะคะ comeback แล้วนะคะ ทุกคนน่าชื่อเพลงว่า Ice Cream นะคะ คือมันต้องเลิศมากๆอะทุกคน คือแบบ teaser ก็คือสีชมพูหวานแหววมากนะคะ ทุกคน แล้วก็แบบพื้นหลังแล้วก็แบบ feat กับอะไร เจเลน่ามั้งเจเลน่าโมสิกนะคะ ทุกคนก็คือเลิศมากนะคะ ทุกคนถ้าแบบดิมพูดผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไป reaction กันเลยค่ะทุกคน อันนี้ที่ใส่นะคะ เพราะว่ามันเป็นต่างหูนะคะ ทุกคนไม่ได้เจาะจริงนะคะ ดู ไม่ได้เจาะจริงนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้เจาะจริงนะคะ แค่เอามาติดเฉยๆนะคะ นี่เลยเดี๋ยวเราขอใส่หูฟังกันก่อน โอ้ย ก็คืออยากฟังมากนะคะ ทุกคนคือยังไม่ได้ฟังเลยนะคะ นี่ทุกคนเดี๋ยวเราจะดูกัน วันดิมจะทิ้งวางไว้ตรงนี้นะ ตรงไหนสักที่อะในนั้นแหละ มา 1 2 3 มาเลย สวยมากทุกคน
Come a little closer 'cause you look thirsty. I'ma make it better, slip it like a Slurpee.
ลิซ่าคือสวยมาก คือแบบผมสั้นมาก
Oh. Even in the sun, you know I keep it icy.
ชอบ ความไฮไลท์สีผมตรงสีชมพูอะทุก คน
You could take a lick, but it's too cold to bite me.
ส่วนเจน นี่คือ แบบตาคือแต่งสวย มาก
Bird, bird, frozen, you the one being chosen. Play the part like Moses, keep it fresh like roses.
Oh. Looks so good, yeah,
ขี่จักรยานน่ารักมากทุกคน
looking good enough to eat.
โรเซ่คือปัง
Coldest with the kiss, so he call me ice cream.
อันนี้น่าจะ เป็นเซเลน่าโกเมสนะคะ
Catch me in the fridge, right where the ice be. Looks so good, yeah, looks so sweet. Baby, you deserve a treat. Diamonds on my wrist, so he call me ice cream. You could double dip, 'cause I know you like me.
ไอศครีม
Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. I know that my heart can be so cold, but I'm sweet, but you can put me in a cone. You're the only touch, yeah, to get me melting.
หมาน้องมาฉันอยากเป็นหมาเลยขณะนี้
He's a favorite player, always gonna pick him. You're the cherry peach, so stay on top of me, so I can't see nobody else but me, no.
เชอรี่
Get it, flip it, scoop it, do it like that, yeah, yeah.
มัน มากทุกคน
Like it, love it, like it, do it like la la la, oh yeah. Looks so good, yeah, looks
ผมสีเขียวลิซ่าคือเลิศมากทุกคน คือไม่มีใครที่รอดเท่าลิซ่า เพราะลิซ่าทำรอดทุกสี
so he call me ice cream. Catch me in the fridge, right where the ice be.
ครีม
Looks so good, yeah, looks so sweet. Baby, you deserve a treat.
คือเจนนี่คือปังมากจุด
Diamonds on my wrist, so he call me ice cream.
นี้ ฉันชอบจุดนี้ มากอะทุกคน
You could double dip, 'cause I know you like me. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'.
ครีม ไอศครีม ลิซ่าคือสวยมากเมื่อกี้เนี่ย
Ice cream,
ผมดำอะ
ice cream, chillin', chillin', ice
ครีม
Chillin' like a villain, yeah, rah, rah, rah.
โอ้ผมยาว ก็มาทุกคน
미친 듯한 속도 in my life, rah. 너무 빨라, 너는 비교 원한다면 그냥 지름 millies, millies 매일 버름 한여름 손목에 얼음.
สนุกมาก
Keep it moving like my Lisa, think you fly, but where you Visa, Mona Lisa, kinda Lisa needs an ice cream and a treat.
เฮ้ยน้องแมว น่ารักกรุบกริบ
Keep it moving like my Lisa, think you fly, but where you Visa, Mona Lisa, kinda Lisa needs an ice cream and a treat.
เหมือนลีโอเลยอะ ทุกคนแมวของลิ ซ่าลีโอ เหงื่อมาจ้ะ อุ้ยเสื้อเขียวสวยมาก
Ice cream, ice cream, ice cream, chillin'.
เนี่ยทุกคนคือโรเซ่ชุดเนี้ยคือสวยมากปังมากอะทุกคน แบบแนวไทยอะทุกคนเห็นคนไทยไหมที่แบบชอบใส่เสื้อคอปอะเออนั่นแหละ
Ice cream.
ครีม เจนนี่ ไอศครีมคือทุกคนคือปังมากนะคะทุกคนคือไม่คิดว่า Blackpink จะมีแนวหวานๆแบบนี้กับเขาบ้างเพราะว่าทุกเพลงเลยนะคะมันจะมีแต่พวกอย่างเช่น Kill This Love ใช่ไหมก็คือแบบข้ารักนิสา How You Like That ก็อยากเจอแบบนี้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนก็คือแบบว่า มันดีอะทุกคนคือเพลงไอศครีมนะคะคือเป็นเพลงที่แบบว่า ทำแบบปลดปล่อยสาวๆหรือเปล่าอยากให้สาวๆแบบมีแนวหวานบ้างนะคะแบบไม่ต้องเท่มากแต่ว่าหวานๆนะคะ เพลงนี้อาจจะสื่อถึงว่าแบบ ไอศครีมอาจจะแบบว่ามีความหวานแต่มันก็ยังมีความเปรี้ยวอยู่ในตัวนะคะทุกคนก็ดรีมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะอธิบายยังไงดีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะบ๊ายบาย